ตอนที่สิบหกช่วงเวลาโกงมาถึงหลังจากการวิเคราะห์ การลดลงของวัวที่เป็นมนุษย์จะนำทั้งสองไปสู่ความแข็งแกร่งครั้งใหม่ นี่เป็นเพียงผลลัพธ์เดียวของการ drop ของวัวมนุษย์งั้นเหรอ
ฉันมีปัญหามากมาย แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ์ด
ตอบสนองผู้ซื้ออย่าไปตอบมัน ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญ ทำได้ดีแต่ระบบมันแปลกๆ
จะได้ความสามารถอะไรบ้างนะ โปรด
นี่เป็นครั้งแรกของฉันกับแหวนเลยนะ ด้วยสิ่งนี้มันมีประสิทธิภาพขนาดนั้นเลยเหรอ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะเนี่ย
บางทีดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเมื่อพลังเวทถูกเทลงในแหวนนี้นะคะ
งั้นเหรอ งั้นเรามาลองกัน
ค่ะ
อ่ะ ว้าว สุดยอดไปเลย เปลี่ยนเป็นอาวุธได้ด้วย
อ๋อ เหมือนชิกิกามิเลยค่ะ ฉันอยากได้อาวุธบ้าง เอ๊ะ ลูกตุ้มงั้นเหรอ
ดูดีมากเลยล่ะ โอ้ มันดูดีมากเลยล่ะ การสู้กับวัวมนุษย์ทำให้อาวุธถูกทำลายหมดแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นอาวุธที่มีความรู้สึกว่ามันมีความพิเศษมากเลย
เหมือนกันค่ะ พิเศษมากเลย ทันทีที่พลังเวทมันหมด มันก็จะกลับคืนสู่แหวน
นั่นแหละเหตุผล โอ้ กลับคืนสู่แหวนจริงๆด้วย พลังวิเศษออกมาอีกครั้ง ไม่สมเหตุสมผล
ไม่สมเหตุสมผล บอกว่านี่คือเครื่องมืออันสูงส่งของโฮกุ ดูเหมือนว่าคุณสามารถใช้ได้เพียงสิบวินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการทำให้เย็นลง
ทำไมฮารุถึงรู้ข้อมูลทั้งหมดเลยล่ะ
หนูได้ทักษะวิเคราะห์จากไพ่ใบแรกน่ะ
นั่นคือบอกไว้ก่อน
ดังนั้นยินดีต้อนรับสู่ห้องประเมินของฮารุ อะไรก็ได้ฉันจะวิเคราะห์ให้คุณเอง
นอกจากดันเจี้ยน เธอสามารถใช้มันได้ด้วยงั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าทักษะนี้จะใช้ได้
เฮ้ การค้นพบใหม่อีกครั้ง คลังสินค้าวางสายและสิ่งของต่างๆ ในภายหลังเป็นสิ่งที่ดีกว่า ของเราเป็น status
ใช้
มายากล บอมไมบอมิเพชรมาบอส พาสมา ชื่อ ฮารุ คุณสมบัติการสร้าง เวทไฟเลเวล สี่สิบสี่ ความแข็งแกร่ง หมู่บ้านที่ถูกทำลาย ห้าสิบเอ็ด แห่ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ทักษะ การวิเคราะห์ติดตัว การกู้คืนเวท การสร้าง
นี่คือสถานะของหนู ใช่ หนูเขียนมันออกมา
อย่างที่คิดไว้ เราไม่สามารถเอามันออกมาได้ ฉันไม่ได้ใช้เวท ฉันไม่มี เอช พี ไม่ว่าจะมากี่ตัวก็ตาม ถ้าฉันหัวขาดก็ตาย อยู่ในระดับดี งานนี่คืออะไร หน้าจอสถานะน่าสนใจดี
ต่อไปอย่าลืมแสดงสถานะของพี่ให้หนูเห็นนะคะ
โอ้ เข้าใจแล้ว มายากล โซ่ผูกตัวป้องกันความเร็ว ชื่อ โทกะ ความสามารถ การสังเคราะห์ การใช้ทักษะไม่มี คำสาป เลเวล สี่สิบห้า ความแข็งแกร่ง ห้าสิบเจ็ด มารี เก้าสิบสาม ทักษะซ่อนตัว การสังเคราะห์ สารเติมแต่ง แบบพลาสติก ก๊าซปิง โอ้ ปกติ
แน่นอน หนูก็เหมือนกัน เป็นนักมายากล
ฉันไม่ได้ใช้มันมากนัก นั่นมันมีความมหัศจรรย์ ความเร็ว ฉันมาที่นี่สำหรับเสาสองต้นของโซ่ ทำไมบางอย่างเช่น การเล่นแบบผูกมัด ฉันกำลังทำอะไรอยู่
ชีวิตหมดยาก
มาลองใช้มายากลที่เรายังไม่ได้ใช้กันเถอะ
อาวุธด้วย
อย่างที่คาดไว้ ฉันเหนื่อยแล้ว เอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ค่ะ
หมาป่า ชั้นสิบ เอ่อ สาปแช่ง ฉันตกใจ
เวทมนต์ก่อนใช้ หมาป่าดำตั้งแต่ต้น มากมาย ฉันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น
ชะแลงเก่า มีดเก่า ฉันมีอาวุธ ฉันเลยลองใช้ แม้ว่ามันจะเป็น ฉันกลัวว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น
ลองกับเขา
ชั้นที่สิบห้า ไปกันเถอะ
จัดเต็มตั้งแต่ต้นเลย
พลังผูกมัด เป็นเวทที่ปิดกั้นการเคลื่อนไหวของศัตรู
เมื่อวานนี้ฉันดิ้นรน
ดีมาก อาจเป็นเพราะฉัน level up เมื่อวานนี้ ฮารุไปกันเถอะ
บอลไฟสิบลูก ฉันชนะ
เก่งมากๆเลย ใช้คุณสมบัติของคุณ
อีกครั้งกลับเข้าประตูกันเถอะ
ทาโนโมะ ครั้งหน้าสู่เวทีใหม่ จนถึงตอนนี้มันคืออะไรไม่อยากจะพูด
บางสิ่งบางอย่างเล่นโกงเหมือนกันนะ
พวกเขาเป็นพี่น้องที่ไต่บันไดแห่งความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เมษายน กองทหารรักษาการ การสอบทั่วไปของนักสำรวจดันเจี้ยนได้เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ในวันนั้นพี่น้องทาชิ
ไม่มีไกด์มา
ต้องการมีส่วนร่วมยื่นเอกสารให้แล้ว แต่
จำนวนจำกัดคนไหมคะ สมัครจริงไหม
แน่นอน ระหว่างวิ่งไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า
อาจจะไปไม่ถึงก็ได้ สมัครใหม่เลย
คราวหน้านะ พี่ชายและน้องสาวสำหรับการทดสอบเชิงสำรวจแม้ว่าคุณไม่สามารถเข้าร่วมได้ นอกจากนี้ในวันนี้ในดันเจี้ยน ตอนที่สิบเจ็ด อีกมิติที่มีอาวุธนี้ใช้ได้สะดวกมากเลย ขวานเหล็กหมาป่าดำ ชุดโกเลม
เครื่องแบบใหม่เคลื่อนไหวได้สะดวกมากเลยค่ะ
สกู๊ปเหล็กหมาป่าดำ ครั้งที่แล้วการวิเคราะห์ของฮารุได้เปิดเผยสองทักษะ การสังเคราะห์และการประดิษฐ์ เร็วเข้า ของวินเทอร์เซกิ คือทักษะเฉพาะจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง ทักษะในการถ่ายทอด สังเคราะห์เหล็กวิเศษ เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเวท งานเหล็กวิเศษ ขวานเต็มไปด้วยเวท ทักษะผลได้สามารถประมวลผลที่ฮารุ มนุษย์คุณภาพสูงได้ต่อสู้กับวัวที่มีทักษะที่ดีกว่า สามารถสร้างได้อาวุธและชุดเกราะที่ดี
สำเร็จ
ฮารุ คุณที่วันนี้ฉันสามารถท้าทายชั้นใหม่ได้
พี่ชายอย่าเสียงดังสิ
ใช้เวลาในการวับนานเหมือนกันนะเนี่ย
กลิ่นไม้ ลมกำลังพัด
มันเป็นแค่ถ้ำหินไม่ใช่เหรอ
ว้าว เวที ม่
ชั้นที่สิบหก
ภายนอกไม่มีการเปลี่ยนแปลง
นี่ทำจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากรู้ว่าจะมีป่าแบบนี้ด้วย
พี่คะ เพดานมันแปลกๆนะ
เพดานงั้นเหรอ มากเพราะหินส่องแสง ฮารุก้อนหินนั่นช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยได้ไหม
จะพยายามค่ะ
วิเคราะห์
ไม่ได้ ไม่สามารถประมวลผลได้ค่ะ
ระยะทักษะแคบอย่างน่าประหลาดใจ
มันเงียบมากเลย
ในลำดับชั้นนี้ฉันสงสัยว่าจะมีมอนสเตอร์หรือเปล่า มันกว้างเกินไปที่จะพบกัน
ฮอบกอบลิน
นานแล้วที่ไม่ได้เห็นฮอบกอบลิน มีแค่ตัวเดียว สี่ตัวงั้นเหรอ แม้ว่าจะเป็นเจ้านายคนเดียว แต่พวกมันก็มากันเป็นฝูงเลยงั้นเหรอ จะทำยังไงดีล่ะฮารุ
บอลไฟ แม้ว่าจะมีสี่ตัว แต่มันก็แค่นั้นแหละ
ฮารุแม่นมาก มีแต่คนอ่อนแอระดับใหม่เหรอ
อะไรนะ พี่ชาย เฮ้ย นั่นมันอันตราย
ฉันไม่คิดว่าเราจะสามารถชนะมันได้ มังกร ยังคงสังเกตเห็นอยู่
ช่างน่าสนใจ ถ้าประมาณสิบศพประมาณค่าทันที มันคือความแข็งแกร่ง
ฮารุ ถ้าเป็นถ้าเมื่อฉันคิดว่าออกไปในที่กลางแจ้ง ถ้าคุณคิดว่าคุณอ่อนแอผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดออกมามันจะอะไร
ใจเย็นๆพี่ชาย
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นบอสของชั้นนี้นะ
บอส
กฎของบอสทุกๆห้าชั้น ก็จะถูกทำลายเช่นกัน จะทำอะไรดีโจมตีหรือล่าถอย
พี่ชายหนู ถึงมังกรมันจะบิน ฉันต้องการที่จะใช้การวิเคราะห์
ฮะ ตามระยะทางเป็นไปไม่ได้นอกจากนี้ถ้าสังเกตแล้วก็มันอันตราย
ถ้ามาสังเกตเห็นแล้วก็ก็วิ่งหนีเลย พี่ชายไม่เป็นอะไรตราบใดที่พี่มีความเร็ว
อย่ามั่นใจเกินไปล่ะ แต่ว่าปัญหาของเขตไม่เปลี่ยนแปลง
ในกรณีนั้น พี่ชายคะ พลังในห่วงโซ่การวิเคราะห์ของหนูเพิ่มพลังการทำงาน
ฉันไปได้ไหม
หัวใจของหนูเต้นแรงมากเลยค่ะตอนนี้
ท้าชนไม่รู้จบ
แม่ไฮ ต่อให้แล้วจ้า ถ้าชอบกันหรือเปล่านะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ละกันนะ บ๊ายบาย